สีเลนะสุขติงยันติจะถึงสุคติก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทาจะถึงโภคสมบัติก็เพราะศีล สีเลนะนิพพุติงยันติ จะถึงซึ่งความดับกิเลสตัณหาทั้งหลายก็เพราะศีล ตัสมาสีลังวิโสทะเยดังนั้นสาธุชนควรชำระศีลให้บริสุทธิ์สะอาด เมื่อศีลบริสุทธิ์สะอาดแล้วสมาธิและปัญญา เอาไว้ก่อน ศีลบริสุทธิ์สะอาดดี เมื่อเรามีสติสังวรระวังตั้งใจอยู่ว่าจะละชั่วประพฤติดีทำใจให้บริสุทธิ์สะอาด สำรวมในศีลตาหูจมูกลิ้นกายและใจนี่เป็นทางเกิดแห่งความดีและความชั่ว เป็นทางเกิดแห่งความผิดและความถูก ถ้าเรามีสติสัมปชัญญะดีมีตาก็เป็นตาดีมีหูก็เป็นหูดี มีจมูกก็เป็นจมูกดี มีลิ้นก็ลิ้นดีมีกายก็กายดีมีใจก็ใจดี เพราะสติสัมปชัญญะดีคุ้มกันความเสียหายไม่ให้เกิดขึ้น แต่สติสัมปชัญญะตัวนี้ไม่ดี มีพลังอ่อนไม่สามารถที่จะควบคุมความรู้สึกนึกคิดและอารมณ์ได้ มีตาก็ตาหาเรื่องมีหูก็หูหาเรื่องมีจมูกก็หาเรื่องมีลิ้นก็หาเรื่อง ลิ้นมันหาเรื่องอย่างไรเขาทำกับข้าวให้ทานก็มันไม่ถูกปากแน่หาเรื่องมาแล้วจะได้มีกายสัมผัสก็หาเรื่องนอนไม่ดีก็บ่นนอนผิดที่ก็บ่น เอาเดี๋ยวนอนไม่หลับ มันเปลี่ยนที่อันนั้นเรียกว่า